ครับสวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show OFFICIAL อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานที่ทำการแสดงนะครับ โอ้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาอีสานบ้านเฮานะครับ วันนี้เป็นสถานที่ที่อบต.จัดหาให้หมอลำนะครับ โอ้บ้านนี้ยังก่อนฮะบ้านละเอาะบ้านละเอาะตำบลละเอาะอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน มาเดินมาเบิ่งหมอลำนำกันนะครับ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรา มีคิวทำการแสดงอยู่บ้านละเอาะวันนี้เป็นงานบุญประจำปีของไทบ้านนะครับ แต่ว่าอยู่ข้างในวัดไม่มีสถานที่ลงสำหรับหมอลำอยู่โรงเรียนกับบ่มีสถานที่ลงนะครับ ทางอบต.ก็เลยจัดมาให้ลงข้างอบต.สถานที่ข้างอบต.สวัสดีครับ จัดลงข้างอบต.อบต.ที่อยู่ติดถนนฝั่งทางหน้าถนนพุ่นพี่น้องตรงนี้จะเป็นทุ่งนาข้างอบต.นะครับก็เอามาลงตรงทุ่งนาเลยนะทุ่งนาอีหลีพี่น้อง ต้องลงมากลางทุ่งนาลงมาแบบทุลักทุเลมากนะครับก็มาอ้อมสังกะสีอยู่กลางทุ่งนาพี่ล่ะรถก็ลงมายากนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกฟ้าฮ้องเนี่ยคือสิออกยากอยู่ดอกนี่ย่านติดลมอยู่ตอนนี้เวทีของเราก็ตั้งเสร็จใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ใกล้จะ 100% แล้วโอ้แสดงว่าเมื่อคืนนี่มีหมอลำมาลงบ่คือมีเศษขยะอะไรเต็มไปหมดเลย เพราะว่าทีมงานของเราก็ยังไม่ได้ลงอันนี้เต็มที่นะครับ แต่มีเศษขยะเยอะแล้ว เมื่อคืนมีหมอลำมาลงบ่คือนี่
มีครับมี
อาจจะเป็นหมอลำซิ่งหรือเปล่านะโอ้เมื่อคืนนี่มีหมอลำมาลงนะครับอ๋อห้องน้ำอยู่ตรงนี้ตรงนี้เขาจะมีห้องน้ำพลาสติกสำหรับท่านผู้ชมมาชมหมอลำอ๋อตรงนี้จะเป็นอบต.นะครับ ฝั่งนี้เป็นอบต.นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราก็วันนี้ก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับตั้งเวทีใกล้สิเสร็จใกล้สิเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ้านละเอาะตำบลละเอาะอำเภอน้ำเกลี้ยง พี่น้องเฮาที่อยู่เขตศรีสะเกษนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่เรามาเขตศรีสะเกษ เกือบ10ครั้งแล้วมั้งตั้งแต่เราเปิดฤดูกาลมานี่ก็ เขตจังหวัดศรีสะเกษเราก็มาบ่อยครั้งแล้วนะครับแต่ละที่แต่ละสถานที่แต่ละอำเภอหมู่บ้านที่เรามาทำการแสดงนั้น ก็ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงแฟนคลับของสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาเป็นอย่างดีนะครับพี่น้องศรีสะเกษมักคักก็แม่นลำเพลินนี่แหละโดยเฉพาะวงหนึ่งนี่โอ้ วงหนึ่งนี่มาดูคักกว่าหมู่นะครับ มาศรีสะเกษ ศรีสะเกษบ้านแพงบ้านแพงศรีสะเกษเที่ยวว่ามันทางไปหน้าพุ่นล่ะ เอาฝั่งนี้รถลงได้นี่เนาะฝั่งนี้รถลงได้ รถศิลปินก็เข้ามาถึงกัน แทบทุกคันแทบทุกคนแล้วนะครับเข้ามาฝั่งนี้นางเอกก้อยนางเอกน้อย ฮักแพงอรัญญาพรก็มาถึงแล้วนี่รถเพิ่นนางเอกหมิวรัชดาพรน้องโซเฟียนี่เดี๋ยวเขามา สวัสดีครับ ป้ากันไปอาบน้ำอาบท่าไปเลย มันเข้าแล้ววะ
นั่งบ้านกินจ้ะ
ฮะรถบัสจอดไสมื้อน่ะ
จอดข้างคุณ
พากันนอนอยู่นี่ติอบต.นี่บ่
แม่นจ้ะเพิ่นเปิดแอร์ให้นอนอยู่
โอ้คือดีแท้
ดีดีมันบ่อยากตื่นเลย
<laughs> พวกพ่อไปนอนวัด นอนวัดอยู่เพิ่นแล้ว ศาลาพักศพพุ่นล่ะโอ้เพิ่นเปิดแอร์ให้นอนเลยติอบต.มันก็ดีแท้
เพิ่นทันได้ออกมาอยู่
ซุมทีมงานบ่ทันออกมาโอ้ยสัมพ่อล่ะพ่อไปกินข้าวเพิ่นนึงตำบักหุ่งเป็นโคกแรกเลยเพราะว่าซุม ทีมงานเฮาบ่ทันออกมากัน
นอนสบาย
นอนสบายเลยเดี๋ยวเพิ่นเปิดแอร์ให้นอนโอ้พี่ลั่น
ตอนแรก ตอนแรกรู้บ่รู้เลยมันไปนอนพุ่นเถียงนาฮ้อนฮ้อน
ไปนอนเถียงนากับผู้ใด
ไปกับแก้วค่ะ หาหาหม้องอยู่ก็ยากค่ะมาฮ้อน
หาหม้องอยู่ก็ยากแม่นมันอยู่กลางทุ่งนาเนาะ เอามื้อคืนนี่ใหม่พัชรีบ่มื้อคืนนี่ แม่นบ่ วันที่9โอ้วันที่9ใหม่พัชรีที่ผ่านมา วันนี้วันที่12แล้ว11หรือ12วันนี้12นี่เนาะ
12
วันนี้12แล้ว ครับทีมงานของเราก็
เรื่องอะไร
คันนี้รถผู้ใดนอนนี่ ซื้อแนวกินเด้อพี่เดีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ พากันไปซื้อหยังมา
แนวกินพ่อแนวกิน
ได้แนวกินอีหยัง
มาล่า
หมาล่า เป็นหยังเขาคือเอิ้นหมาล่าโอ้ย ดีข้างรถเนี่ย ทำไมเขาไม่เรียกหมูย่างหรือว่าบาร์บีคิว
เป็นชื่อค่ะ
อ๋อเป็นชื่อ เป็นสิไปทางนั้นเป็นรถทีมงานเขาบ่นี่ บ่แม่น บ่คุ้นเลย ฝนตกไหม
แม่นค่ะฝน
ไปหาหม่องอยู่หม่องเซากินข้าว ครับศิลปินของเราก็ทยอยเข้ามาหลังเวทีกัน เกือบทุกคนแล้วนะครับ มันแก้วตะเภามาฮอดพี้ก็มีอยู่เนาะ
บ่ได้นั่งแกะเล่นอยู่ในเต็นท์เนาะ
เออ เอาแสดงว่ามื้อคืนนี่มีหมอลำตินี่แม่นบ่ คือมีสิ
คือหมอลำซิ่งหรือเปล่า
หรือว่าตั้งแต่มื้อใหม่พัชรีมาพุ้น นี่ก็เป็นงานใหญ่นะครับ งานใหญ่งานบุญประจำปีเพิ่น ยังสิถอยออกไว้บ่ สิถอยออกไว้บ่
อันเดี๋ยวรถไปจอดข้างหลัง
อ๋อ
ข้างหลังได้อยู่
ข้างหลังได้อยู่ แต่ว่ามันต้องจอดบนถนน
แม่น เว้ย เด้หมู่นั่นก็บ่ได้จอดถนนเด้อล่ะ เอาลงไปจอดคันแท้อยู่เด้อ
แต่ว่ารถน้อยลงบ่ได้ ลงได้แต่รถสูง
เฮ้ย ปีนกำแพงกับปีนมาแล้ว
เออ บ่ เอา แต่ลองเบิ่งกันนะ <laughs> เอาไว้ บรรยากาศพี่น้อง เก็บบรรยากาศมาฝาก FC นะครับ พี่น้องเฮา มื้อนี้มาฮอดช้าแหน่จักหน่อย เพราะว่านอนอยู่วัด วัดก็ค่อนข้างที่จะห่างจากตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะห่างนิดนึง เพราะว่าวัดอยู่ในหมู่บ้าน อันนี้ออกมากลางทุ่งนา เพราะว่า อบต. เพิ่นจัดสถานที่ให้แบบนี้นะครับ เราก็ต้องอยู่กันแบบนี้ นี่ล่ะ ตอนนี้เครื่องปั่นไฟก็ทำงานแล้วนะครับ โอ้ หมาน้อย เอานี่แหละบรรยากาศหลังเวทีหน้าเวที บรรยากาศการเข้ามาของศิลปินนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ ช่องเล็กๆ ช่องนี้อีกสักช่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องจ๋าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ